แต่ณวันนี้เนี่ยทั้งตัวประธานตัวกกต.บางท่านหรือตัวเลขาเนี่ยท่านก็อธิบายความ ต่อพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วนะว่ามันต้องเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ ทางคุณพิธาเองก็ควรจะ เข้ามาแก้ข้อกล่าวหา นะครับถูกผิดก็ว่าไปตามหลักฐาน แต่ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะมานั่งคอยสกัด
ในกรณีนี้คุณพิธาไอ้สื่อ ITV มันไม่ได้ดำรงอยู่แล้วนะ ฉะนั้นถ้าดูตามเจตนารมณ์มันก็ต้องตกไปอ่ะ ใช่ไหมการถือหุ้นของคุณพิธามันไม่ได้มีผลอะไร นะครับบวกกับประการที่2ก็คือจำนวนหุ้นที่ถือก็น้อยมาก
ซึ่งอันนี้ก็หลักการก็ใกล้เคียงกับ กรณีที่คุณชาญชัยนะ ได้ร้องต่อศาลฎีกา แล้วทำให้ศาลฎีกาก็คืนสิทธิ์ของคุณชาญชัยในการเลือกตั้งในเวลาต่อมา ก็ถ้าดูจากข้อเท็จจริง แล้วก็ดูจากเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยผมคิดว่าคุณพิธาน่าจะหลุดจากคดีนี้
ซึ่งจากผลการเลือกตั้งที่ไม่เป็นทางการมีจำนวนผู้แทนราษฎรรวมกันทั้งสิ้น 313 คน พวกเราทุกพรรคขอขอบคุณทุกเสียง ที่ประชาชนมอบให้เสียงของประชาชนทุกเสียงคือเสียงแห่งความหวัง คือเสียงแห่งการเปลี่ยนแปลง รัฐบาลชุดใหม่จะทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ต่ออำนาจของประชาชน และเราจะเป็นรัฐบาลของคนไทยทุกคน ก็มีวางแผนไว้หลายรูปแบบนะครับว่าในอนาคตจะมีฉากทัศน์แบบไหนเกิดขึ้นบ้าง แล้วฉากทัศน์แบบนี้เราจะต้องบริหารจัดการสถานการณ์ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะลดความเสี่ยงต่างๆ ที่ทำให้เกิดความไม่แน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาล เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่ได้กังวลอะไรนะครับ ก็ปล่อยให้คณะทำงานที่ผมและหัวหน้าพรรคทุกคนช่วยกันจัดตั้ง บริหารทั้งในเรื่องของจำนวนเสียงที่เหมาะสม ทั้งในเรื่องของ สานต่อ ในนโยบายที่เราควรที่จะทำตามที่เราได้สัญญากับพี่น้องประชาชนผ่านนโยบายของพวกเราทุกพรรคที่อยู่บนนี้ครับ
แสดงว่าไม่กังวลเรื่องคะแนนโหวต
ยืนยันว่าผ่านครับ
นี่เป็นการแถลงยืนยันแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ โดยมีพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ ไทยสร้างไทย เสรีรวมไทย ไทยรวมพลัง พรรคเป็นธรรม และพรรคพลังสังคมใหม่ เป็นพรรคร่วมรัฐบาล ที่มีสสรวมกันทั้งสิ้น 313 คน แม้ยังไม่มีผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจากกกต.
313 คน
การแถลงข่าวยังยืนยันว่าทุกพรรคเห็นชอบให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ตามเสียงข้างมากของผลการเลือกตั้งจากประชาชน โดยจะทำ MOU ในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแสดงถึงแนวร่วมในการทำงานร่วมกันและวาระร่วมของทุกพรรค โดยจะแถลงต่อสาธารณชนในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้เพื่อแก้ไขวิกฤตทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมรวมถึงจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาลและก็เตรียมพร้อมให้สามารถบริหารราชการแผ่นดินต่อจากรัฐบาลเดิมได้อย่างไร้รอยต่อด้วยความเคารพในเสียงข้างมากของประชาชน
ทุกพรรคประกาศจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยของประชาชน ข้อที่ 1 ทุกพรรคเห็นชอบที่จะสนับสนุนหัวหน้าพรรคก้าวไกล ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ข้อที่ 2 ทุกพรรคจะร่วมกันจัดทำข้อตกลงร่วม หรือที่เรียกว่า MOU Memorandum of Understanding ในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแสดงถึงแนวร่วม ในการทำงานร่วมกัน ข้อที่ 3 ครับ ทุกพรรคจะจัดตั้งคณะทำงานเพื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาล เพื่อเตรียมความพร้อมให้สามารถบริหารราชการแผ่นดินต่อจากรัฐบาลเดิมได้อย่างไร้รอยต่อ ด้วยความเคารพในเสียงข้างมากของประชาชนครับ
แล้วมันก็เขาก็ทำต่อไป
แต่ในมุมมองของนักวิชาการหลายๆท่านต่างมองตรงกันว่า
แต่ถ้าเลือกก้าวไกลเนี่ยมันมีความเป็นไปได้สอง
แม้พรรคก้าวไกลจะรวบรวมเสียงข้างมากในสภาล่างได้แล้วแต่ยังไม่อาจการันตีความสำเร็จในการจัดตั้งรัฐบาลและล็อกชื่อนายกคนที่ 30 ไว้ที่พิธาได้ เนื่องจากต้องอาศัยเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกรัฐสภาหรือ 376 จาก 750 เสียง นั่นเท่ากับว่าพรรคก้าวไกลยังขาดเสียงสนับสนุนอยู่ 66 เสียง สมาชิกสวจึงกลายเป็นตัวแปรสำคัญในการดันให้พิธาเป็นนายกคนต่อไป
ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีวุฒิสมาชิกสัก 30 คนเนี่ย จะโหวตให้คุณพิธา ผมประเมินในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่ามีความเป็นไปได้นะ เพราะว่าวุฒิสมาชิก จำนวนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นวุฒิสมาชิกที่มีวุฒิภาวะ แล้วก็ต้องการที่จะให้ ครรลองของประชาธิปไตยเนี่ยเดินไปตามวิถี เราก็ต้องไม่เว้นที่จะพูดถึงโอกาสที่จะเกิดปัญหาอุปสรรคนะได้เหมือนกันนะ ก็คืออาจจะ ทางวุฒิสมาชิกเนี่ยอาจจะ วางเฉย ไม่ยอมโหวตนะคืองดออกเสียงอะนะงดออกเสียง แล้วก็ถ้าเกิดงดออกเสียงเป็นจำนวนมากจนไม่สามารถเลือกนายกได้เนี่ย อันนั้นก็จะไม่สามารถที่จะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลได้ ก็จะต้องมีการคุยกันใหม่ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล
เวลาที่สวท่านออกมาแสดงบทบาทสาธารณะเนี่ยตามสื่อเนี่ย ท่านบอกว่าโอเคตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลโดยการนำของก้าวไกลที่เขาได้เสียงเป็นระดับหนึ่ง เขาฟอร์มทีมมาเนี่ยอยู่ที่310เสียงเนี่ย มีการบอกว่าต้องไปรวมให้ได้376คำถามผมคือ ถ้าสวใช้เกณฑ์นี้จริงๆนะ ในปีการเลือกตั้ง2562พลังประชารัฐ รวมเสียงกันแล้วบวก19พรรค ได้254เสียง คำถามผมคือทำไมสวไม่บอกพลังประชารัฐว่าต้องไปรวมเสียงให้ได้376เพราะอะไร ผมแค่ตั้งคำถามนะถูกป่ะอันนี้คือไปคิดเองนะหรือแม้กระทั่งว่าถ้ามีคนออกไปโต้แย้งสวตอนนั้นแม้กระทั่งที่ผ่านมาปัจจุบันก็บอกสวถูกตั้งมาโดยคสช.คุณถูกตั้งมาโดยคสช.คุณก็จะเข้ามาโหวตเพื่อเอื้อให้คุณประยุทธ์มาเป็นนายก ในสมัยที่ผ่านมาสวบอกไม่ใช่ คุณดูสิว่าเสียงในสภาเขาโหวตก็ได้แล้ว251สวไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแค่ไปเติมเท่านั้นเองฉะนั้นเสียงในสภาผู้แทนราษฎรเขาได้เกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้ว ผมถามว่าแล้วกรณีนี้ล่ะครับ เขารวมเสียงได้310
คือสวตอนนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยมันก็ ผมไม่แน่ใจว่าสว ท่านเหล่านี้เนี่ยจะสามารถเป็นตัวแทนของสวทั้งหมดได้หรือเปล่า นะครับเพราะว่าสวก็มีตั้ง250คน แล้วผมคิดว่าตอนนี้สวก็ไม่ได้เป็นเอกภาพแล้ว นะครับมันไม่เหมือนตอน4ปีที่แล้ว นะครับตอนนี้ไม่ได้เป็นเอกภาพเหมือนเดิมเพราะว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรซึ่งมีส่วนในการแต่งตั้งสวชุดนี้ตอนนี้เขาก็แยกทางกันเดินแล้ว ใช่ไหม บวกกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรเนี่ยพรรคของทั้งสองคนเนี่ยได้ที่นั่งมาน้อยมาก ทีนี้ การที่สวบอกว่าไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกและจะไปโหวตให้ใครจะโหวตให้พลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรหรือ ยิ่งยากใหญ่จะตั้งรัฐบาลได้ยังไง ต่อให้โหวตให้เป็นนายกได้แต่ว่ามันตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมครับ ต่อให้ พรรครัฐบาลปัจจุบันทั้งหมดรวมกันทั้งหมดเนี่ยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยประชาธิปัตย์รวมกันแล้วที่นั่งยังไม่ถึง200ที่นั่งเลย มันตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นจริงๆสวก็ ไม่มีออปชั่นอะไรมากนะใช่ไหม แล้วที่สำคัญคือสวชุดปัจจุบันเนี่ยอีก1ปีไม่ถึง1ปีก็จะหมดวาระแล้ว นะครับเขาจะเลือกนายกไม่ได้แล้วนะครับ เขาเหลือเวลาแค่1 ปีด้วยปัจจัยเหล่านี้ ผมเลยคิดว่าสวเสียงแตกแน่มันไม่ได้เป็นเอกภาพหรอกนะครับว่า250เสียงจะมาโหวตขวางมติมหาชนทั้งหมด
นอกเหนือจากสวจะเป็นตัวแปรสำคัญแล้วแคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกลอย่างพิธาอาจถูกสกัดดับฝันให้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะอาจถูกตัดสิทธิทางการเมืองปมถือหุ้นสื่อ ITV เรืองไกร ลีกิจวัฒนะร้องเรียนปมนี้กับกกต.หลังตรวจสอบจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพบข้อมูลของบริษัท ITV จำกัดมหาชนยังมีสถานะเป็นนิติบุคคลที่ยังดำเนินกิจการอยู่ โดยคุณพิธาถือหุ้นจำนวน 42,000 หุ้นมีรายได้ปี 65 รวม 21 ล้านบาทและมีรายได้ปี 64 รวม 24 ล้านบาทจากเงินปันผล เรืองไกรจึงมองว่าปมนี้อาจทำให้พิธาไม่ได้ไปต่อทางการเมืองเพราะรัฐธรรมนูญระบุไว้ในมาตรา 98 วงเล็บ 3 ซึ่งว่าด้วยคุณสมบัติที่ห้ามลงสมัครสสระบุว่าห้ามเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆ และหากสมาชิกสสมีการถือหุ้นสื่อจะถือว่าขาดคุณสมบัติสมาชิกสภาพการเป็นสสทันที
การตรวจสอบเนี่ยเรารู้ว่ากระแส สังคมกำลังอยู่ช่วงเลือกตั้งเนี่ยเราต้องระมัดระวัง นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย คนก็จะมองอย่างที่มองแล้วล่ะนะก็มองว่าโอ้โหเรืองไกรออกมาช่วงนี้นะมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งจริงก็ โดยตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดเรื่องนั้นหรอก นะครับ แต่การที่เราไปตรวจพบข้อมูลเนี่ยผมต้องย้อนไปดูข้อมูล แต่ละส่วนแต่ละส่วนเนี่ยจนเพียงพอนะฮะ ที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ เพราะสิ่งที่เราทำเนี่ยเราต้องระมัดระวังอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าคำร้องเนี่ยมันไม่มีมูลไม่มีเหตุเนี่ยกกต.ก็ตีตก แต่ณวันนี้เนี่ยทั้งตัวประธานตัวกกต.บางท่านหรือตัวเลขาเนี่ยท่านก็อธิบายความ ต่อพี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วใช่ไหมว่ามันต้องเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ ทางคุณพิธาเองก็ควรจะ เข้ามาแก้ข้อกล่าวหา นะครับถูกผิดก็ว่าไปตามหลักฐาน แต่ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่จะมานั่งคอยสกัดเพราะกระแสยังไงเนี่ยเราก็คงไม่ ผมถามว่าถ้าผมไปร้องคุณพิธาคนได้ประโยชน์คือใคร ไม่ใช่พรรคที่ผมอยู่หรอกแล้วผมก็ไม่ได้ไปหาเสียงอะไรกับเขาเลย
ก็ต้องดูจากเทรนด์ตัวเลข
แม้พิธาจะออกมาระบุว่าหุ้นทั้งหมดเป็นมรดกที่ได้จากพ่อนักวิเคราะห์หลายท่านก็มองว่าถือเป็นเจ้าของหุ้นอย่างสมบูรณ์เพราะรับมรดกต่อจากผู้เป็นพ่อ ITV แจ้งว่ายังประกอบกิจการอยู่และมีรายงานแสดงผลกิจการไม่ว่าจะขาดทุนหรือมีกำไรก็ตามทำให้ไม่สามารถวินิจฉัยเป็นอื่นได้ว่าพิธาเป็นผู้ถือหุ้น ITV ที่เป็นสื่อมวลชน แต่ในมุมมองของนักวิชาการหลายๆท่านมองตรงกันว่าการถือหุ้นสื่อของ ITV ไม่ถือว่าผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ เพราะการที่ยังประกอบกิจการอยู่นั่นเพราะมีคดีความกับสำนักปลัดนายกรัฐมนตรี รายได้ของ ITV มาจากเงินปันผล ไม่ได้มาจากการประกอบกิจการ และในส่วนของการถือหุ้น 42,000 หุ้น ก็เป็นจำนวนน้อยมาก ไม่สามารถครอบงำสื่อตามเจตนารมณ์ของกฎหมายได้ นักวิชาการยังยกข้อเทียบเคียงกันกับคดีของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ ปชป.เขต 2 นครนายก ที่ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งเพิ่งตัดสินคดีเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา กรณีนายชาญชัยถือหุ้น AIS 200 หุ้น ศาลมองว่าถือเป็นหุ้นที่มีสัดส่วนน้อย ย่อมไม่มีอำนาจสั่งการให้ดำเนินการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่นักการเมืองและพรรคการเมืองได้
ถ้าเราเทียบเจตนารมณ์กับตัวบทน่ะมันมีปัญหา เพราะว่าในตัวบทเขียนว่าเป็นเจ้าของหรือถือหุ้น ซึ่งจริงๆแล้วถ้าทางการเงินเนี่ยมันต่างกันมากนะคือคำว่าเป็นเจ้าของเนี่ยก็แปลว่ามีอำนาจควบคุมใช่ไหมเป็นเจ้าของมีคือพูดง่ายๆถ้าถือหุ้นก็ต้องถือหุ้นเยอะพอที่จะสั่งให้สื่อเนี้ยทำอะไรที่อยากให้ทำนะคะ แต่ว่าคำว่าถือหุ้นเนี่ย1หุ้นก็ถือนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าบริษัทมีหุ้นทั้งหมดล้านหุ้นสมมติเราถือ1หุ้นหรือ100หุ้นหรือหมื่นหุ้นเนี่ย ถ้านับจากสัดส่วนอ่ะมันนิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นตัวบทเลยเห็นว่าตัวเองก็ตั้งข้อสังเกตมานานแล้วเหมือนกันนะตั้งแต่ตามเรื่องนี้แรกๆว่าตัวบทน่ะมันดูจะมีปัญหาแหละนะคะเพราะว่ามันไม่ได้สอดคล้องกับเจตนารมณ์นะคะทีนี้ เคสของคุณพิธาเนี่ยส่วนตัวก็มองว่าค่อนข้างคล้ายกับของคุณชาญชัยในหลายจุดนะคะมันมีจุดที่ต่างและจุดที่คล้ายนะคะ จุดที่คล้ายก็คือว่าเป็นการถือหุ้นในสัดส่วนที่น้อยมากๆคุณชาญชัยนี่ AIS โทษที200หุ้น200หุ้น ก็เป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆ AIS ก็มีหุ้นทั้งหมดเยอะแยะนะคะของคุณพิธาก็ประมาณเท่าไหร่ 40,000 หุ้นเศษๆพอหารออกมาจากจำนวนหุ้น ของ ITV เท่าไหร่800 กว่าล้านหุ้นก็มันก็น้อยมากๆอยู่ดีนะคะถ้าดูจากสัดส่วนแล้วไม่สามารถจะมีบทบาทหรือมีอำนาจการสั่งการอะไรได้แน่ๆ
คือหลายคนพยายามจะบอกว่าตัวคุณทิมพิธาเนี่ย เข้าไปถือ หุ้นสื่ออยู่ฉะนั้นจะถือกี่หุ้นก็แล้วแต่เธอจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เธอมันผิด คำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยท่านก็อธิบายแล้วก็พูดบอกว่าการถือหุ้นในที่นี้เนี่ย มันไม่ได้หมายถึงว่าคุณถือหุ้น1หุ้น2หุ้น3หุ้นแล้วมันผิดหมดมันไม่ใช่ แต่มันต้องเข้าไปดูว่าคุณถือหุ้นจำนวนมากพอถึงขนาดคุณสามารถครอบงำกิจการ ของสื่อนั้นแล้วคุณสามารถสั่งสื่อซ้ายขวาตามที่คุณต้องการได้ไหมเพราะเอาเข้าจริงๆผมต้องอธิบายในเชิงหลักการทางรัฐธรรมนูญด้วยนะซึ่งผมบอกว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเคสเนี้ย มันสอดคล้องกับหลักวิชา คือหลักวิชาในเรื่องของเคสคุณพิธาเนี่ยเขาเรียกว่าการกระทำต้องห้ามในทางรัฐธรรมนูญ การกระทำต้องห้ามในทางรัฐธรรมนูญคือหมายถึงว่าอะไร มันเป็นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่เขาต้องการป้องกัน ไม่ให้คนที่จะเป็นสสหรือแคนดิเดตสสหรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยจะมาอาศัยผลประโยชน์ จากการถือหุ้น ของบริษัทเอกชน แล้วมันส่งผลทำให้การได้มาซึ่งประโยชน์ซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นคนที่ ตัวบริษัทที่ถูกถือหุ้น หรือตัวคนที่ถือหุ้นได้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน นี่คือหลักการของมัน
ข้อเท็จจริงอย่างแรกก็คือว่า ITV เนี่ย เป็นบริษัทสื่อสารที่ผิดทำการนะที่ปิดทำการมาตั้งแต่ปี 2550 ไม่ได้เผยแพร่ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เป็นบริษัทที่ได้รับสัมปทานจากรัฐ เพราะการดำเนินการใดก็ตามเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่สามารถดำเนินการด้วยตัวเองได้ นะไม่ใช่นึกจะเปิดก็เปิดได้ นะไม่เหมือนกับทำนิยสารนะอย่างกรณีคุณธนาธรเนี่ยก็อาจจะมีข้ออ้างได้ใช่ไหมเขาทำนิยสารเป็นของส่วนบุคคลถึงแม้ว่าบอกว่าปิดแล้วเนี่ย ก็อาจจะเปิดได้อีกแต่ ITV นี่ต่างกันเลยนะครับ มันเป็นสัมปทาน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้เนี่ยไอ้บริษัท ITV ซึ่งเขาก็ยังเป็นนิติบุคคลอยู่นั่นแหละ เขาก็เป็นคงนิติบุคคลอยู่เพราะว่าเขาฟ้องร้องมีเรื่องคดีกับสำนักงานปลัด นายกรัฐมนตรีนะซึ่งเป็นเจ้าของสัมปทานนี่แหละวันโอกาสที่ ITV จะ ทำสื่อเนี่ยเท่ากับศูนย์ในข้อเท็จจริงเป็นไปไม่ได้เลยนะ อย่างที่สองเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญในมาตรานี้เนี่ยเขามีไว้เพื่อป้องกัน นะไม่ให้ คนที่เป็นเจ้าของสื่อเนี่ยใช้สื่อในการครอบงำผู้เลือกตั้งนะทีนี้การที่ คนที่จะมีหุ้นในสื่อจนขนาดที่ไปครอบงำ สื่อนั้นได้เนี่ยมันจะต้องมีจำนวนหุ้นเนี่ยเป็นจำนวนมหาศาลเป็นสัดส่วนที่เป็นจำนวนมาก แล้วก็สามารถเข้าไปเป็นมีอิทธิพลในการ กำหนดกรรมการบริหารอะไรต่างๆของสื่อนั้น แต่กรณีคุณพิธาเนี่ยเขามีหุ้นอยู่ประมาณ 40,000 กว่าหุ้นเนี่ยซึ่งเป็นจำนวนน้อยมาก นะไม่สามารถที่จะเข้าไปมีอิทธิพลในการครอบงำสื่อใดๆทั้งสิ้นนะ
จริงๆเหตุผลทางกฎหมายค่อนข้างอ่อนนะครับ ในเรื่องการถือหุ้นสื่อของคุณพิธา เพราะว่า มี2ประเด็นประเด็นแรกก็คือว่า ITV เนี่ย ยุติกิจการไปแล้ว ตั้งแต่ปี 49 และที่ยุติไปก็เพราะการรัฐประหารนั่นแหละนะครับฉะนั้นมันไม่ได้ดำเนินกิจการแล้วนี่ ถามว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ 2566 เนี่ย ITV ยังมี ITV อยู่หรือในฐานะสื่อ และคุณพิธาไปครอบงำวงการใช้สื่อเพื่อมาให้ตัวเองได้ประโยชน์ทางการเมืองหรือเปล่า ก็ไม่ เพราะว่าไอ้สื่อนั้นเนี่ยมันไม่ได้ดำรงอยู่แล้วสื่อ ITV ฉะนั้นถ้าดูตามเจตนารมณ์มันก็ต้องตกไปอ่ะ ใช่ไหมการถือหุ้นของคุณพิธามันไม่ได้มีผลอะไร นะครับบวกกับประการที่2ก็คือจำนวนหุ้นที่ถือก็น้อยมาก นะครับ แล้วศาลฎีกาเคยมีคำวินิจฉัยในกรณีคล้ายๆกันมาแล้ว ที่มีนักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์และพรรคอื่นๆที่ถือครองหุ้นสื่อแล้วสื่อถือครองหุ้นน้อยมากศาลฎีกาบอกว่าไม่มีผลอะไร ในการที่นักการเมืองจะไปมีอิทธิพลกับสื่อนั้นได้ นะครับศาลก็ถือว่าไม่ขัดคุณสมบัติ ฉะนั้นมันก็ชัดเจนถ้าดูในแง่หลักฐานข้อเท็จจริง บวกกับเจตนารมณ์ นะครับของรัฐธรรมนูญและกฎหมายฉบับนี้ ฉะนั้นถ้าเหตุผลอ่อนขนาดนี้ไม่มีน้ำหนัก แล้ว ใช้เรื่องนี้ศาลรัฐธรรมนูญใช้เรื่องนี้มาตัดสิทธิ์คุณพิธา นะครับผมว่ามันจะนำไปสู่วิกฤตได้
ปรากฏการณ์เช่นนี้จะทำให้เกิดวาทกรรมทำนองที่ว่าประชาชนเลือกมา 14 ล้านคนจะถูกศาลรัฐธรรมนูญแค่ 9 คนถอดจากตำแหน่งหรือสกัดไม่ให้ดำรงตำแหน่งต่อไปได้หรือไม่ ปรากฏการณ์นี้ยังเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปี 2544 ทักษิณชินวัตรพาไทยรักไทยได้ชัยชนะจากสนามเลือกตั้งอย่างท่วมท้น
ปปช. ได้ตัดสินชี้มูลว่าผมมีความผิด ในฐานะปกปิด
248 เสียง แต่ถูกปปช.
ทรัพย์สิน
ชี้มูลความผิดฐานจงใจยื่นทรัพย์สิน
และผมได้ประกาศกับพี่น้องประชาชน
และหนี้สินอันเป็นเท็จเพราะซุกหุ้นไว้กับคนใช้และคนขับรถ
ในวันเดียวกันนั้นว่า ผม จะขอยืนหยัด ต่อสู้ทางการเมือง เพราะผมมั่นใจ ว่าผมบริสุทธิ์
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าผิดจริงต้องพ้นจากตำแหน่งนายกทันที ช่วงนั้นมีการปลุกระดมมวลชนออกมาแสดงพลังกดดันศาลโดยใช้วาทกรรมตุลาการ 15 คนจะถอดนายกที่มาจากการเลือกตั้งของคนไทย 15 ล้านคนหรือ สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญลงมติ 8-7 ให้ทักษิณได้ไปต่อโดยทักษิณใช้วลีแก้ต่างในชั้นศาลว่าไม่ได้มีเจตนาทุจริตแต่เป็นความบกพร่องโดยสุจริตชนทิชารอดกันภัยตัวจริงสนามข่าวรายงาน